ลูกโดด ลงไปโลดนี่ ใส่ลงไปโลดพี่น้องเอ้ย เอาไว้กินกับ โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ บ่แม่นก้อยปลานะครับ ปลาจ่อม <laughs> ปลาเป็นโตเลย ผมเห็นเพิ่นกินเป็นตาแซ่บ ผมบอกไว้ก่อนเลยครับ เป็นปลาจ่อมนะนี่ครับผม ปลาจ่อม โตเป็นโตเป็นๆ เลย <laughs> บ่แม่นโตเป็นโตสดๆ แบบบ่ได้หั่นบ่ได้หยังเลย โตใหญ่ๆ แล้วครับพี่น้อง มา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  เอากระเทียม โอ้ย กับหัวข่า บ่แม่นหัวข่า ตะไคร้ หัวจังไคร้ครับ ว่าผิดบ่าวแดงอะ ลูกโดด ลงไปโลดนี่ ใส่ลงไปโลดพี่น้องเอ้ย เอาไว้กินกับ โอ้ย นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะพี่น้องนะ กินข้าวผมบอกเลยว่าข้าวเหนียวนี่ต้องฮ้อน สิกินกับอีหยังก็ซ่าง ต้องฮ้อนๆ มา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 พี่น้องลองเบิ่งก่อน มันสิฉีกขาดอยู่บ่ครับ เป็นโตเลยนะนี่ โอ้ย บ่แม่นปลาแดกตอนนะนี่ครับ ปลาจ่อมนะพี่น้องนะ คักครับ บ่คาว บ่เหนียว เป็นโตคือตอนปลาแดกนี่ครับ ข้าง คักคือกันล่ะครับ ขาดบ่ได้นะพี่น้องนะ มะเขือขึ้นต้องมีครับ ปลาเถอะ พอดีกินครับ บ่ส้มแฮง ปลาจ่อมเป็นโตเลยครับ ปลาแม่น้ำมูลบ่เพิ่นว่า จนเพิ่นว่ามะเขือคืนอยู่ครับ คืนในใจอีหลี นี่พี่น้อง หัวมันนี่ผมบ่เอานะ นี่คำเข้าใส่ครับ พริกแปะใส่เนาะนี่ โอ้ กระเทียมบัดนี้ ใส่ไปนำกันบัดนี้ครับ โอ้ย ธรรมชาตินะ ผมเป็นคนมักกินปลาอยู่แล้วครับ ปลาจ่อมปลาหยังพวกนี้ มาเห็นแบบนี้แฮ่งเป็นตาแซ่บครับ มันสิตัดกันดีกับมะเขือคืน เป็นโตเลยครับ หัวเอาออก ป๊าดโธ่ มีแต่ตัวงามๆ เลยครับ สีสดๆ พี่น้อง เฉพาะเพิ่นว่ามันแซ่บ มันแซ่บพอดีครับ แซ่บไปดีพี่น้องเลย ผมบ่ได้มาเอาครับ เบิ่งครับ โตมันงามมาดีพี่น้องเอ้ย แซ่บกว่าฮอดปลาแดกตอนอีกพุ้นเด้อนี่ พริกยาวๆ อัดใส่ บ้าตัว เข้ากันดีขนาดกับลูกโดดเนี่ยครับ จริงๆ มันกินได้เบิดโตนะพี่น้อง ผมบอกก่อนเลย เพราะว่าก้างมันอ่อนครับ ใส่เบิดโตโลด ผมบอกพี่น้องก่อนเลยครับว่า ครั้งแรกของผมที่กินปลาจ่อมเบิดโตแบบนี้ครับพี่น้อง แล้วผมก็บอกเลยว่าแซ่บอีหลี แซ่บครับ มันคล้ายๆ กินกับปลาแดกตอน แต่มันสิแซ่บไปอีกแบบครับ ใส่แล้วกระเทียมผม บ้า ผมมักฉีกครับ ฉีกกินกับข้าวอะ ให้มันซึมเข้าไปในคำข้าวแล้วนะครับพี่น้อง เวลาเขาจีก จีกแล้วให้มันซึมเข้าไป ลูกโดดตก เห็นหน่วยใหญ่ๆ แล้วนี่หืนนะครับผม <laughs> มะเขือขื่นนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ คักคัก โอ้ย นึ่งข้าวฮ้อนๆ ครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ เป็นครั้งแรกครับพี่น้อง ผมเคยกินอยู่ปลาจ่อมมา แต่ผมบ่เคยกินแบบนี้ครับ แบบเป็นโตใหญ่ๆ เนาะนี่ครับพี่น้อง โอ้ แซ่บเลย บ่มีความคาวนะครับ ผมรู้สึกว่าเปรี้ยวประมาณนี้ผมโอเคมากเลย ผมแซ่บครับ เพราะว่าผมมักกินพวกปลาจ้งปลาจ่อม แต่ผมบ่มักให้มันเปรี้ยวแฮงนะครับ วิธีการผมเก็บใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง นี่ก็มันเหลือ เฮาก็เก็บกิน เก็บไว้กิน กินมื้อหลังก็ได้อีกนะครับพี่น้อง มันบ่เสีย เพราะว่ามันเป็นปลาจ่อม มันสิบ่เสีย ถ้าเฮาแช่ตู้เย็นไว้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> เป็นปลาจ่อมทางใดพวก ปลาเขื่อนอิหยังบ่าวแดงก็จำบ่ได้ แถวอุบลนะครับ ปลาจ่อมอุบล เห็นเป็นตาแซ่บ บ่าวแดงเลยสั่งมากินนะครับ ก็เลยลองสั่งมากินเบิ่งนะครับพี่น้อง พี่น้องก็ลองเข้าไปเสิร์ชหาเบิ่งนะครับผม เป็นปลาจ่อม เพิ่นก็โพสต์ขายตามเฟซบุ๊กอิหยังเยอะแยะอะนะครับ บ่าวแดงก็เอามากิน เอามากินคือกันนะครับพี่น้องครับ เอามาฝากพี่ต่อน้อง ผมก็อยากลองกินเบิ่งคือกัน ปลาจ่อมแบบเป็นโต รู้สึกแล้วมื้อนี้ครับ รู้จักแล้ว ทั้งรู้สึกทั้งรู้จัก แซ่บนะครับผม ผมบอกเลยว่าแซ่บ มาได้ว่าแซ่บก็คือแซ่บนะครับ แซ่บของผมอาจจะบ่แซ่บพี่น้องก็ได้นะ <laughs> สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม พี่น้องทุกคนที่ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผม คลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง คลิปนี้อาจสิบ่ใสสะอาดนะครับพี่น้อง ก็ถือว่ามันหลาย บ่าวแดงเอามาให้พี่น้องเบิ่งแบบเห็นภาพจริงๆ บ่าวแดงบ่เอามาเบิดนี่ก็ได้ เอามาผู้ดีกินเบิดก็ได้ แต่ว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งจานใหญ่ๆเป็นโตนะครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ